แพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีระบุหากว่ารับซีเซียม137เข้าร่างกายจะเกิดผื่นแดง คัน บวม แต่ว่าระยะยาวนะครับเสี่ยงเกิดมะเร็งได้ครับไทยเนี่ยเคยสำรองยาไว้เมื่อ 20 ปีก่อนครับแต่ว่าไม่เคยใช้จนยาหมดอายุไปแล้ว พร้อมกับมีการเตือนว่าอย่าไปซื้อ Prussian Blue นะครับ หากว่าใช้เนี่ยต้องให้แพทย์นั้นกำกับนะ เรื่องนี้ครับ 22 มีนาคม 2566 นะฮะศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัย วนานุกูลหัวหน้าศูนย์พิษวิทยา และหัวหน้าภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับได้แถลงข่าวซีเซียม 137 นะกับยาต้านพิษ Prussian Blue นะถึงความรุนแรงของซีเซียม 137 ซึ่งก็เป็นสารกัมมันตรังสี ที่มีผลต่อร่างกายและขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะครับเช่นปริมาณของรังสีที่ได้รับระยะเวลาที่ได้รับส่วนของร่างกายที่ได้รับโดยจะแบ่งเป็น2ระยะครับได้แก่ผลในระยะสั้นครับต่อเมื่อมีการสัมผัสทางผิวหนังทำให้เกิดผื่นแดงคันบวมจะมีอาการเช่นคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลีย หลังจากนั้นครับอาการก็จะหายไปชั่วคราวนะครับประมาณ 1-3 สัปดาห์ ส่วนผลระยะยาวครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งครับกรณีที่ประชาชนกังวลเรื่องความรุนแรงของซีเซียม 137 จนนำไปสู่การค้นหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตจนพบข้อมูลนะครับเรื่องของยา Prussian Blue ที่ใช้ต้านพิษซีเซียม 137 ทางศูนย์พิษวิทยาก็ชี้แจงว่า นะจนเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาในทางศูนย์พิษวิทยาได้หารือร่วมกับอย.เห็นว่าควรเตรียมพร้อมไว้ครับแต่ย้ำว่าสถานการณ์ประเทศไทยขณะนี้ยังไม่จำเป็นใช้ เพียงแต่ว่าต้องเตือนประชาชน สำหรับยา Prussian Blue จะใช้ในการรักษาภาวะพิษจากซีเซียม 137 จะมีข้อบ่งชี้เฉพาะในผู้ป่วยที่มีการปนเปื้อนซีเซียม 137 ภายในร่างกายเท่านั้นนะครับหากว่าได้รับทางผิวหนังหรือว่าปนเปื้อนตามเสื้อผ้าจะไม่สามารถรักษาได้กลไกการออกฤทธิ์หลักก็คือว่า Prussian Blue เนี่ยจะจับกับซีเซียม 137 ในลำไส้ป้องกันไม่ให้ดูดซึมเข้าร่างกายลดการดูดกลับของซีเซียม 137 ส่วนผลข้างเคียงครับสามารถเกิดขึ้นได้เช่นท้องผูกหรือว่าภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำสีอุจจาระเยื่อบุหรือว่าฟันเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับดังนั้นอย่าไปหาซื้อมาเองนะครับ